เกมวันนี้ครับเห็นได้ชัดว่ากองหลังของเราครับออกบอลจากแดนหลังแทบไม่ได้เลยครับการเข้าสกัดก็ดูช้ากว่าผู้เล่นแนวรุกของสิงคโปร์ไปก้าวหนึ่งครับทำให้หลายๆจังหวะครับทีมต้องตกเป็นฝ่ายตั้งรับและ ตามเกมแทบไม่ทันครับ ก็ต้องยอมรับว่าเกมรับของเราช้าไปจริงๆครับแต่ก็เข้าใจครับว่านักเตะของไทยเราครับพยายามอย่างเต็มที่แล้วครับสิ่งที่อยากเห็นในเกมต่อไปกับศรีลังกาครับคือกองหลังของทีมชาติไทยครับก็ต้องออกบอลจากแดนหลังให้ได้มากขึ้นครับ และการเข้าปะทะก็ต้องดุดันให้มากกว่านี้ครับแน่นอนว่าทีมศรีลังกาครับอย่างที่พวกเรารู้ครับ นักเตะส่วนมากครับก็เป็นนักเตะลูกครึ่งหรือเป็นการโอนสัญชาติมาครับก็ การเล่นบอลก็ต้องมีความดุดันและเข้าสกัดให้แม่นยำมากที่สุดครับตำแหน่งแบ็กซ้ายครับวันนี้ครับแอนโทนีฮัสสันครับส่งเควิน ดีรมรัมย์ครับลงเล่นในตำแหน่งนี้ครับก็ถือว่าวันนี้ยังมี หลายสิ่งหลายอย่างครับที่ต้องปรับปรุงครับก็เห็นหลายๆจังหวะครับที่เควิน ดีรมรัมย์ครับ ไปยืนทับตำแหน่งของสุภโชคสารชาติแดนบนครับ เลยทำให้หลายๆจังหวะของเราครับที่จะต้องเติมเกมรุกทางฝั่งซ้ายครับเสียจังหวะและโอกาสไปหลายครั้งพอสมควรครับ เมื่อเควินดันขึ้นสูงครับแล้วสิงคโปร์สวนกลับมาทางฝั่งนั้นครับก็จะเห็นได้ว่า เควินลงมาช่วยเกมรับไม่ทันครับ จนครึ่งหลังครับฮัสสันต้องปรับเกมครับโดยการโยกธีราทรบุญมาทันครับมายืนตำแหน่งแบ็กซ้ายซึ่งถือว่าอุ้มก็เข้ามาช่วยพยุงเกมรับฝั่งซ้ายได้ดีพอสมควรเลยทีเดียวครับในเกมพบศรีลังกาครับสิ่งที่ต้องแก้ไขมากที่สุดคือการประสานงานระหว่างแบ็กซ้ายกับปีกซ้ายครับต้องเล่นให้สัมพันธ์กันได้มากกว่านี้ครับการเติมเกมต้องมีเป้าหมายและดุดันขึ้นครับเพื่อสร้างโอกาสให้ทีมได้มากกว่านี้ครับส่วนใน แดนกลางครับผู้พิฟิลตัวรับครับวันนี้ครับ ฮัสสันใช้ตัวเก๋าอย่างธีราทรบุญมาทันยืนคู่กับสารัชอยู่เย็นครับทั้งสองคนใช้ประสบการณ์ช่วยคุมจังหวะแดนกลางและช่วยพยุงน้องๆครับเพราะอย่างที่เราเห็นครับเกมวันนี้ครับทีมชาติไทยยังประสานงานเล่นกันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับก็ถือว่าทั้งสองคนครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในแง่ของความเก๋าเกมครับ ทั้งธีราทรและสารัชอยู่เย็นครับแสดงให้เห็นว่าพวกเขายังมีคุณค่าและประโยชน์ต่อทีมชาติไทยณตอนนี้ครับแม้อายุจะมากขึ้นครับและทั้งสองคนนี้ครับก็ถือว่าเป็นตัวประคองเกมและตัวพยุงเกมให้กับทีมชาติไทยณตอนนี้ครับและก็ยังมีประโยชน์อยู่แน่นอนครับส่วนตัวก็ถือว่าตังและอุ้มครับถือเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดของทีมชาติไทยชุดนี้เลยทีเดียวครับส่วนฝั่งขวาก็มีปัญหาเช่นกันครับทั้งในเรื่องของการเล่นร่วมกันของนิโคลัสมิเคลสันกับเบนจามินเจมส์เดวิดครับการเติมเกมทางขวาดูจะช้ามากครับในวันนี้ครับหลายๆจังหวะครับเบนจามินหายไปจากเกมเลยครับ ครึ่งหลังฮัสสันครับเลยมีการแก้เกมครับโดยการส่งสุพนันท์บุรีรัตน์ลงมาแทนนิโคลัสมิเคลสันครับและส่งเสกสรรลาตีครับลงมาแทนเบนจามินเจมส์เดวิดครับซึ่งก็ดูแล้วฝั่งขวาก็มีมิติและมีการ